ผลลัพธ์หลาย ๆ คนที่เป็นลูกค้าเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กลับมาบอกเลยว่าเห็นผลลัพธ์รวดเร็วมากนวลอยู่เบื้องหลังวงการผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแล้วก็ความงามเนี่ยมามากกว่า
ค่ะ
สิบ ปี หลังจากนั้นก็ผันตัวเองมาดูแลร่างกายแบบไม่ต้องกินยา เป็นคนที่ได้รับเชิญไปฟังข้อมูลเรื่องสารสกัดใหม่ ๆ เป็นสถาบันวิจัยสเต็มเซลล์ระดับโลกเลยนะคะไม่ใช่ว่าใครก็คือ
อืม
walk in เข้าไปได้ง่ายๆ เราก็เลยบอกว่าเราอยากได้นวัตกรรมดีๆแบบนี้มาให้คนไทยได้ใช้บ้าง เขาสามารถนำเอาสเต็มเซลล์เนี่ยใส่ลงไปในสกินแคร์หรือครีมบำรุงผิวได้โหเขาเรียกว่ามีนวัตกรรมที่ไกลกว่าบ้านเราไปเยอะมากๆ ถ้าเกิดความตื่นเต้นที่ทุกคนมาถามกันตลอดคือตัวแอมพูแท่งเนี่ยดูเหมือนเล็กจริงๆ
อืม ค่ะ
อิทธิฤทธิ์เขาเยอะมาก เขาถูกออกแบบมาให้ใช้ให้หมดเร็ว เพราะว่าไม่มีสารกันเสียไม่มีน้ำหอม
อืม
ไม่มีสิ่งที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองผิวหน้าเลย
ค่ะ
ผิวแพ้ง่ายอะไรต่างๆ คือใช้ได้หมด แอมพูจะอยู่ตรงกลางระหว่างเซรั่มกับครีม เข้มข้นกว่าเซรั่มแต่บางเบากว่าครีม ทาแล้วไม่หนักหน้า
ในหลอดแค่เนี้ย พี่น้ำหวานใส่สารสกัดไปเต็มที่
เต็มที่ค่ะ เพื่อว่าความสดใหม่ของสารสกัด เหมือนเราเปิดกระปุกใหม่ทุกๆวันใช้นะคะ นี่คือความตั้งใจเลยของแบรนด์
อืม
ผลลัพธ์หลายๆคนที่เป็นลูกค้าเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กลับมาบอกเลยว่าเห็นผลลัพธ์รวดเร็วมาก เฮ้ยทำไมพอใช้ใช้ไปเนี่ยเวลาออกแดดนะคะ จะเห็นหน้าเป็นประกาย
ค่ะ อืม
นั่นแหละเขาเรียกว่าหน้า glow ตัวเปปไทด์จากสเต็มเซลล์เนี่ยเขาจะค่อนข้างฉลาดมาก จะลงไปแก้ปัญหาแบบเฉพาะเจาะจงของปัญหาแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน
อืม
ฝ้ากระผิวที่คล้ำเสีย ทุกเคสนะคะจะรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ คือทาไปคืนนี้เนี่ยวันรุ่งขึ้นเนี่ยจะรู้สึกแล้วว่าหน้าชุ่มชื้นขึ้น บางคนบอกว่าหน้าสว่างขึ้น แต่ภายในหนึ่งแท่งเนี่ยค่ะจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน
แล้วอย่างเงี้ยคนที่มีปัญหาอย่างเช่นผิวแพ้ง่าย
ค่ะ
หรือว่ากังวลว่าเอ๊ะใช้ไปแล้วเนี่ยจะเกิดอาการแพ้หรือเปล่า
ตรงนี้เป็นวัตถุประสงค์ของการทำแอมพูเลย เราไม่ได้ใส่สารกันเสีย ไม่มีพาราเบน ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีน้ำหอม
อืม
ไม่มีใดๆเลย เพราะเรากังวลถึงคนผิวแพ้ง่ายนี่แหละเขาไปเจออะไรมาแพ้แพ้แพ้เนี่ยก็คือมาจบที่เราได้เลย
ค่ะ